รูปลักษณ์ภายนอกคือสิ่งแรกที่ทำให้ Omoda C5 EV โดดเด่น ไม่เหมือนใครการดีไซน์ที่เฉียบคม ตั้งแต่กระจังหน้าที่ปิดสนิท ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถไฟฟ้าไปจนถึงเส้นสายตัวถังที่แสดงถึงความสปอร์ตและทันสมัยไฟหน้าเลดที่คมชัด และปรับระดับอัตโนมัติทำให้ไม่เพียงแค่ดูโฉบเฉี่ยว แต่ยังเพิ่มทัศนวิสัยที่ดีในทุกสภาพแสงด้านข้างของรถถูกออกแบบให้มีความลู่ลม เพื่อช่วยประหยัดพลังงาน และเพิ่มประสิทธิภาพการวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งล้ออัลลอยขนาดใหญ่ พร้อมลวดลายที่ดูแข็งแกร่ง ช่วยเสริมบุคลิกความเป็นรถที่พร้อมสำหรับทุกการขับขี่ดัก หานท้ายรถไฟท้ายเลดแบบยาวเชื่อมต่อเต็มแนว ให้ความรู้สึกทั้งล้ำสมัย และพรีเมียม ซึ่งเมื่อมองโดยรวมแล้วรถคันนี้แสดงออกถึงความใส่ใจในรายละเอียดการออกแบบที่ต้องการให้ผู้ขับขี่แตกต่างจากคนอื่นบนท้องถนน เมื่อก้าวเข้าสู่ห้องโดยสารความรู้สึกทันสมัย และก้าวสู่โลกอนาคตถูกถ่ายทอดออกมาอย่างชัดเจน พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันที่จับถนัดมือหน้าจอคู่ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันระหว่างจอมาตรวัด และจออินโฟเทนเมนต์ให้ความรู้สึกเหมือนกำลังขับยานอวกาศมากกว่ารถยนต์ทั่วไประบบอินโฟเทนเมนต์ทำงานรวดเร็วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto จึงง่ายต่อการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ เช่น การฟังเพลง การนำทางหรือแม้แต่การโทรออกและรับสาย โดยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยระบบสั่งงานด้วยเสียงที่ตอบสนองได้ดีช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในทุกการเดินทางวัสดุที่ใช้ภายในห้องโดยสารถูกเลือกมาอย่างพิถีพิถัน ทั้งการตกแต่งแบบ soft touch การใช้วัสดุที่มีความทนทานแต่ยังคงสัมผัสที่พรีเมียม และการจัดวางที่เน้นความเรียบง่าย แต่หรูหราเบาะนั่งถูกออกแบบ ให้รองรับสรีระอย่างดีเยี่ยม นั่งสบายแม้ต้องเดินทางเป็นเวลานานพื้นที่ภายในกว้างขวางเพียงพอสำหรับทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลัง โดยเฉพาะพื้นที่วางขาที่ทำให้ผู้โดยสารด้านหลังไม่รู้สึกอึดอัดเบาะหลังยังสามารถพับได้เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระเหมาะกับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว ระบบปรับอากาศอัตโนมัติทำงานเงียบ และมีประสิทธิภาพสูง กระจายความเย็นอย่างทั่วถึงในห้องโดยสาร พร้อมระบบกรองอากาศที่ช่วยดูแลสุขภาพผู้โดยสารในยุคที่เมืองใหญ่ เต็มไปด้วยมลพิษ รายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่นการออกแบบช่องเก็บของที่วางในตำแหน่งสะดวกช่องชาร์จไฟสำหรับผู้โดยสารด้านหลังและแสงไฟภายในที่ปรับได้ตามบรรยากาศล้วนสะท้อนถึง การใส่ใจของผู้พัฒนาในการทำให้ทุกการเดินทางเต็มไปด้วยความสะดวกสบาย สมรรถนะการขับขี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ทำให้ Omoda C5 EV น่าสนใจมอเตอร์ไฟฟ้า ที่ให้กำลังเพียงพอต่อการใช้งานจริง ทำให้การออกตัว และการเร่งแซงตอบสนองได้ทันใจ การเร่งความเร็วราบรื่น และต่อเนื่องตามแบบฉบับรถไฟฟ้าพวงมาลัยไฟฟ้าให้ความแม่นยำ และตอบสนองไวทำให้การขับขี่ในเมืองคล่องตัวในขณะที่การขับทางไกลก็ให้ความมั่นคง และมั่นใจได้ช่วงล่างถูกเซตมาให้บาลานซ์ระหว่างความนุ่มนวลและการยึดเกาะถนนทำให้ผู้โดยสารไม่รู้สึกกระเทือนจนเกินไปและในเวลาเดียวกัน ก็ยังมั่นใจได้เมื่อต้องเข้าโค้งหรือขับบนถนนที่มีสภาพไม่ราบเรียบ ยก แบตเตอรี่เป็นหัวใจสำคัญของรถไฟฟ้า และ OmodaC5 EV ก็มาพร้อมแบตเตอรี่ที่สามารถวิ่งได้ไกลต่อการชาร์จหนึ่งครั้งในระดับที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานจริง ในชีวิตประจำวันไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานการใช้รถภายในเมือง หรือแม้แต่การเดินทางไกลในวันหยุดสุดสัปดาห์ระยะทางที่วิ่งได้ต่อการชาร์จ ช่วยลดความกังวลเรื่องการหาสถานีชาร์จระหว่างทาง อีกทั้งระบบชาร์จเร็วที่รองรับทำให้สามารถชาร์จได้ถึงระดับที่ใช้งานต่อได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่สิบนาที ซึ่งช่วยประหยัดเวลาและเพิ่มความสะดวกสบายอย่างมาก เทคโนโลยีด้านความปลอดภัย ก็เป็นอีกหนึ่งจุดขายของรถรุ่นนี้ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหลายอย่างถูกติดตั้งมาให้เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติ และกล้องมองรอบคันที่ทำให้การถอยจอดหรือการขับในพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายขึ้นถุงลมนิรภัย ถูกติดตั้งในหลายตำแหน่งเพื่อเพิ่มความปลอดภัย ในกรณีเกิดอุบัติเหตุโครงสร้างตัวถังออกแบบมาให้ดูดซับแรงกระแทก และปกป้องผู้โดยสารทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ทุกครั้งที่ขึ้นรถ ในแง่ของการใช้งานจริงรายละเอียดเล็ก ๆ ที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกตแต่กลับสร้างความประทับใจได้อย่างมาก คือการออกแบบพื้นที่เก็บสัมภาระที่กว้างขวางและยืดหยุ่นเบาะหลังพับได้แบบแยกส่วนเพื่อเพิ่มพื้นที่จัดเก็บระบบเสียงที่คุณภาพดีทำให้การเดินทางไกลไม่น่าเบื่อช่องชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มีให้ครบสำหรับทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังช่วยตอบโจทย์การใช้ชีวิตที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์สมาร์ท นอกจากนี้การเก็บเสียงภายในห้องโดยสาร ยังทำได้ดีแม้จะวิ่งบนความเร็วสูง ผู้โดยสารยังคงสามารถสนทนากันได้ โดยไม่ต้องเพิ่มเสียง OmodaC5 EV ยังมีจุดเด่นในด้านการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่ารถสันดาปภายในแบบดั้งเดิม เนื่องจากรถไฟฟ้าไม่ต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไม่ต้องดูแลระบบไอเสียหรือระบบเกียร์ที่ซับซ้อน ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่ายระยะยาวของผู้ใช้ได้อย่างชัดเจน แม้ราคาซื้อเริ่มต้นอาจดูสูงกว่าเล็กน้อย แต่เมื่อพิจารณาค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิง และการดูแลรักษาในระยะยาวแล้วถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า แน่นอนว่ารถไฟฟ้ายังมีข้อจำกัดอยู่บ้าง เช่นโครงสร้างพื้นฐานของสถานีชาร์จ ที่ยังไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่บางคนอาจกังวลเรื่องการเดินทางไกลในพื้นที่ที่ไม่มีสถานีชาร์จเพียงพอแต่ด้วยการขยายตัวของเครือข่ายสถานีชาร์จอย่างต่อเนื่อง ปัญหานี้ก็กำลังจะถูกแก้ไขในอนาคตอันใกล้ อีกทั้งการที่ OmodaC5 EV มีระยะทางวิ่งต่อการชาร์จหนึ่งครั้งที่มาก พอสมควรก็ช่วยลดความกังวลในเรื่องนี้ไปได้ส่วนหนึ่ง เมื่อมองในภาพรวม OmodaC5 EV จึงเป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่สามารถตอบโจทย์ทั้งความสวยงามความสะดวกสบายสมรรถนะการขับขี่ และเทคโนโลยีความปลอดภัยได้อย่างครบถ้วนเหมาะสำหรับคนที่ต้องการก้าวเข้าสู่ยุครถไฟฟ้า โดยไม่ต้องกังวลว่ารถจะไม่ตอบโจทย์การใช้งานจริง มันเป็นรถที่ให้ความมั่นใจในการเดินทางทุกเส้นทางให้ความสนุกในการขับและยังสะท้อนถึงสไตล์ที่แตกต่างของผู้ขับได้เป็นอย่างดี ทั้งหมดนี้ทำให้ OmodaC5 EV กลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ไฟฟ้าในยุคปัจจุบันมันคือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความล้ำสมัย สมรรถนะ และความคุ้มค่า และที่สำคัญที่สุดคือการเปิดโอกาสให้ผู้ใช้ได้สัมผัสอนาคตของการเดินทางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และยั่งยืนในระยะยาว